สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลกก้ามื้อแรก มาเด้อไฟว่างมาลกก้าซอยใน เอฟ ซี สาวโบนะ
อืม เนาะสบายดีเด้อพี่น้อง
แล้วสิเป็นได้บ่เคยลกก้าจักเทื่อมาสิบกว่าปีแล้ว
สมวย เป็นมือกล้องให้สะโบเนาะมื้อนี้เนาะสิลกกะเพิ่นให้ถ่ายให้สบายดีอยู่ทางหลังเด้อ แม่พี่น้อง
ไฟว่างแล้วมา
เอฟซี ทั้งหลาย ให้ไปเบิ่งน้องเบียร์กันว่า น้องเบียร์นี่ลกกะนี่ เป็นแนวใดเนาะ กะก็งามงามได้หักน้ำบ่มีพี่น้องเอ้ย น้ำสิแห้งปลาบ่ละ โอ้ยเห็นหน้าก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยตายแล้ว จักงัวจักคุ้ยบ่จักคนบ่จัก หายหน้าแล้ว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  ดำกันสองคนนี่สิแล้วบ่เนาะ แล้วโลด โอ้หน้ากัน เลี้ยวสุดแสงหูแสงตาหักประเทศเขาแล้วได้น้อยกี่แต่ง ไปย่างไปหาน้องเบียร์กัน ว่าน้องเบียร์จะทำยังไงกับดำนาวันนี้ มื้อนี้ลกกะเนาะ มื้อแรก แหกมานอ้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องดูน้องเบียร์ สบายดีป้าลุงดู เอาไว้ เอามาแล้วแม่มาสบายดีป้าลุงหิบลูก อึ๊บ
สบายดีป่าลุง
เออมาลกกะซอยเนี่ยเด้อจ้ะ พูด พูดน้องเวียย่างอยู่น้ำงัวพอ พอแล้วพอแล้วป้าหลาเวียมาพี่ ป้าหลาป้าหลา ปจิไรโง่มายังพี่พูนหยาทั้งพูนละ ก็เด้อพี่น้องเด้อโลกะก็เด้อบัดนี่ แล้วจังหวะกันใหม่เนาะสิได้จักหมัดว่าสันจ้ะ มาเห็ดหน้านี่ปีแรกนี่สิซ้ำสิไหวบ่สิ สู่เจโบได้บ่นอนี่นอนอ
สบายดีพี่น้องนะบ่ถ่ายมา
เออสบายดีอ่ะ
โลกามัน เหนื่อยแท้บ่ เป็นมือโต๊ะให้แม่ได้เหมือน
เราจะมาเป็นสปอนเซอร์
ให้สิมาเป็นสปอนเซอร์ก็มาเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ
เราจะมาเป็นสปอนเซอร์แป๊บซี่ก็มาเด้อ
สบายดีพี่น้องโลกาเมื่อแรกมื่อนี่โคตรเหนื่อยเลย
เราจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้ไอ้เตา
อย่างลอยเลย
หาว่าเสือเลย
บุกเบิกแต่เด็กๆโอ้ มา มาเบิ่งโลกานี่ไม่ได้เห็นหน้าจักเม็ดจักปีนะ
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ นี่นี่นะ
มาเห็นหน้าสี่หาหกปีแล้วพี่น้องเอ้ยเหนื่อยขนาดเลย สบายดีพี่น้องนะ สบายดีดีเถื่อน
สบายดีพี่น้อง
รอบแรงเนาะ
นกก้ารอบแรง
รอบเช้าบ่มีแห้งถ่ายให้ซาโบ เมื่อยแห้ง ถ่ายได้น้อยหนึ่ง
เจ็บแอวเลยหายาดีเจ็บแอวมาให้หน่อยเด้อ ไปมี
ใครมียาดีเจ็บเอวบ่ ให้เตาดูไปสัมผัสไอ้เตาไอ้เตาเมื่อยบ่
เนาะสัมภาษณ์กันเด้อเดี๋ยวว่า
ฟาดแล้วเจ้า
สัมผัสตาบ่าวเตาดูเป็นจังไดนี่
มันเมื่อยนะ
ไม่ได้เห็ดไห้เห็ดหน้านะมาเห็ดหน้าเป็นลอย
มาเด้อไฟว่างไฟสิมาซอยก็มาเด้อ
เอฟซีทั้งในว่างก็มาดำหน้าลูกกาซอยหน่อยเด้อ
ผู้สาวก็มาซอยบ่าวเต้านำเด้อ
เมื่อนี้
ผู้สาวก็ได้ว่า
น้องเบียร์ก็ได้ เศร้าปลายเด้อมัน ที่เราเออเบียร์ เบียร์น่ะได้อยู่เจ็ดหมัด แปดหมัดเนาะ เบียร์อยู่ไอเบียร์ได้เท่าไหร่
เจ้าสอง
ไอเบียร์ได้เท่าสอง ให้ก็เรียกมาสิตัว <laughs> เรียกร้านให้ก็เรียกมาให้ก็เรียกมาอยู่ตัวเลยแต่กาทั้งสองหมัด ไปยางไปผุนไปเบิ่งเขาเจ้าโลการถมาไหน ห้องหาสปอนเซอร์พระชีว่าเลี้ยงน้ำก็มาเด้อ ลอยแล้ว
ต้องการสปอนเซอร์เขาเอ้ย
เอฟซีทั้งไหนสีมาเลี้ยงน้ำก็มาเด้อเอฟซีก็ได้เนาะ
อืม
บายดีบ่เตา
อ่าสบายดีพี่น้องสบายดี เด้อลกก้าซอยเนี่ย
เออ
เมื่อยแล้วนี่ ปวดแนวปวดหำเนาะ
ปวดปวด ปวดแอวไปเพิ่นแล้วนี่
ปวดกระยื่นมาได้แล้ว
เกิดเป็นลูกชาวนาเราต้องอดทน
ปวดแนวจะต้องหำเสียน้ำแล้วนี่
เกิดเป็นคนเราต้องดิ้นรนนะอย่ายอมแพ้ เหตุไปนี่แล้วบ่เหตุกับบ่มี เขากิน ซื้อไปสิบสอบเมื่อกี้นี่บดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเขาอะนะ เขาซื้อแต่ว่ามันกินบดไว้ยังวะ
อืมหืมหืม
มันบ่เห็ดหน้าก็ได้ แต่โบสิบเห็ดหน้าพอดีปีน หน้าก็บอกเตา ตรงในกาก็งามทุกคน
ไปสิมาซอยนะมาเด้อไปสิมาซอยนะ
นะ
เพื่อนได้แล้ว
ไปสิมากกระโดดมาเด้อไว้
กินให้ป้านข้างหน้าเนาะนะ
บ่มา ให้บ่มากระส่งเงินมาซอยนี่เด้อ
เคยเล่าบ่ไว้แล้วเคยเล่า
ช่วยล่าบอกว่าบ่ไหวแล้วบ่
ที่ทอดเคยไทยเลย
เนาะสิหอดเคยไทย
เคยเล่าทอดเคยไทยเลยนะแบบนี้ น้องเอ้ย เคยไทยมาเห็ดยังไว้อยู่เคยเล่าคนเดียวเลยบัดนี้
ตายมันตายบ่ ตายมันตายบ่ถึงเว้ย สู้สู้
ตายแน่เลยบักถึงบักถึงก็บักเข้าอยู่นี่
ฮะ สู้สู้สู้
บักถึงก็บักพลอยอยู่นี่
ได้ยังไม่ได้จักไห้เลย
กล้าบดลกบดตาได้มือเดียวนี่ ว่าไปอีกแล้ว
สู้ จะมันตาย อยากนอนหน้าก็นอนไม่ได้พี่น้องเอ้ยห่วงคอผู้อยู่เฮือน งอนก็งอดอยู่ ออกมาหน้าก็เที่ยวเอาจนจะเป็นลอยกัน พอผู้อยู่เฮือนย่างก็เซ่ มันสิป้าอยู่เฮือนผู้เดียวก็ได้ ทำหกโมงแล้วบ่เวีย
มื้อนี้ได้จักมัด บอกพี่น้องเลยนะ
นี่ได้จังหวัด
ใครพี่น้องเบิ่ง
ฮะ
หาลุงเบิ่งไง
ได้จังหวัดมื้อนี่
ไปนับกล้าดู
บอย สองร้อยแล้วจัก
ถ่ายปลาลุงเบิ่งแหน่
โบสินับนี่
ตอนนั้น
มันก็โบ
ถ้านับตอนนั้นร้อยสามสิบเก้า
สองมาพี่ย่างมาทางพี่ ก็สินับจะไป สองสี่ หก แปด สิบสองสี่หกสิบแปด เก้าสองสี่หกสิบแปด สามสิบสองสี่หกสิบแปดสี่สิบสี่สองสี่หกสิบแปดสิบเก้า สี่สิบสองอ้าวกูคือหนักกันสิละสู โอ้ยลงเลยพี่น้องเอ้ย สมองไป เอาไว้สักก่อน
จะนับไม่ได้วนไปวนมา
นั่นนี่แหละกินแต่ต้มมากันถั่วไรแหละสมองเบอร์บ่มีสารอาหารนี่
โอ ตายตายตาย
มื้อกินตำบักแตงหน่อยเดียว
นับไปพันวนไปวนมาอยู่บนเก่า
สอง สี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบหก
กินแต่แกงเอาไม่ก่อนนะ
สิบแปด เก้าสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
กินแต่แกงน้ำไม่จะดูมีเลือดทานเลือดเลือดเลือดสมอง
กินแต่แกงกับไม้จนสมองเบอร์เลยสิบแปด สามสิบสามสองสามสี่สามหกสามแปดสี่สิบ สี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปด สี่แปดแล้วก็ห้าสิบ ห้าสองห้าสี่ห้าห้า เอ้าห้าสองกับห้าสี่ ห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกสิบเอ็ดหกสิบสองหกสิบสามหกสี่
หาเอฟผมมีเรื่องอะไรนี่ มาเป็นขู่เลย
หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสิบสี่อ้าวคุยเมื่อยเลย
อ๋อตัวนี้เกือบร้อยเลยเนี่ย
เจ็ดสิบสี่แล้วเด้อพี่น้อง เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสองแปดสี่แปดหก แปดแปด เก้าสิบ เก้าสองเก้าสี่เก้าหก เก้าหก เก้าแปด เก้าแปด ร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดสิบเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสิบเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
โอ้
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด
แล้วมาส่งแล้วสวย
สี่เก้าห้าสิบเออ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม ได้ร้อยเจ็ดสิบสามพี่น้องเอ้ย จนอยากตายลงตั้งแต่หกโมงเจ็ดสิบสามเหมาะ เจ็ดสิบสาม
ผมจะรู้ทั้งข้าวอยู่
เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด ร้อยเจ็ดสิบแปดพี่น้องเอ้ย
นะเด็กก่อนนี่เด็ก
ลงตั้งแต่ตีห้าพุ่น
จ้า
เกือบตาย
ตัวพ่อยัง
เนาะเขาก็จะได้ขึ้น
น่าจะ
เฮ้ย
แล้ว มาพี่
ส่งต่อกันได้นี่
ฮะ แล้วแล้ว
เออ
โอ้ยลึกกระช้องกับคนไปถูก
ปาติโท
ย้ายไปได้ออกมานี่
ง่ายบอกว่าช่ำ
สิบเอ็ดป้องนะนั่นนี่นะ
ไอ้ที่ไอ้ป้องกับปลาอยู่สองป้องมันแมง
เอาจะขึ้นมาตื่นให้น้องมันสิพ่อบ่นะ
มันบางเด้อจะเอาไม้ไปมันบางแห้งโพด
ไปแม่เจ้าไปหาใหม่ฮะ
ดู มีไม้ก็มือก็ได้เขาก็
จะเสียเอาเท่าไหร่
จักแล้วแต่ให้
แถวบ้านมีไหมอยู่ปะ
ผมมีอยู่
ของเฮานี่มีได้เป็นหลักพวกมึงกับป้าตรงนี้
มันสิพ่อบ่น่าฮะ
อันนี้
มีอยู่มีอยู่
โอ้พ่อดอกแบบนี้
บ่พ่อไปหาให้สิ
เอามาอีกโคนหนึ่งแบบนี้
เออ ไปหามาให้ดอก
เอาน้ำเท่าไหร่นี่อีแม่ว่าเท่าไหร่จ้ะ
รัก รักบ่รักแม่แล้วบ่ได้ออกมาว่ะ
แล้วเธอได้กา